สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสหุ้นนะครับ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 19 เมษายน 2555 ครับ เช่นเคยนะครับ เราไปเริ่มกันที่ภาพรวมตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้กันก่อนนะครับ ดัชนีหุ้นไทยปิดไปที่ 1,168.05 จุด เพิ่มขึ้นมา 7.82 จุดนะครับ มูลค่าการซื้อขายนั้น 23,696 ล้านบาท นักลงทุนสถาบันนะครับเมื่อวานนี้ซื้อสุทธิเข้ามาเล็กน้อยนะครับ 81.99 ล้านบาทครับ ขณะที่บัญชีบริษัทหลักทรัพย์นะครับขายสุทธิออกไป 201.63 ล้านบาท นักลงทุนต่างชาติครับซื้อสุทธิเข้ามาแล้วนะครับ 1,035.57 ล้านบาท ขณะที่นักลงทุนทั่วไปนั้นขายสุทธิออกไป 915 ล้านบาทครับ มาดูทางด้านตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับ ดัชนีดาวโจนส์เมื่อวานนี้ปิดในแดนลบนะครับ ปิดลบลงไป 82.79 จุด ปิดไปที่ระดับ 13,032.75 จุดนะครับ NASDAQ เองก็ปรับลดลงไป 11.37 จุด เช่นเดียวกับ S&P นะครับ ลดลงไป 5.64 จุด ขณะที่นิกเกอิช่วงเช้าวันนี้นะครับ เปิดมาในแดนลบนะครับ 9,578.68 จุดครับ ลดลงไป 88.58 จุด ทางด้านราคาน้ำมันดิบไนเม็กซ์นะครับ เมื่อวานนี้ปรับตัวลดลง 1.53 ดอลลาร์นะครับ ปิดไปที่ 102.67 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ส่วนค่าระวางเรือก็ทะยานทะลุ 1,000 แล้วนะครับ ปิดไป 1,006 จุด บวกขึ้นมา 17 จุดครับ โดยดัชนีดาวโจนส์เมื่อวานนี้นะครับที่ปิดในแดนลบนะครับก็มาจากความวิตกกังวลเกี่ยวกับการลุกลามของวิกฤตหนี้ยุโรปนะครับหลังจากธนาคารกลางสเปนเปิดเผยว่าหนี้เสียในธนาคารของสเปนนะครับพุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบ 18 ปี นอกจากนี้ตลาดยังได้รับแรงกดดันจากผลประกอบการที่อ่อนแอของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์สหรัฐนะครับทั้ง IBM และ Intel Corporation นะครับส่วนราคาน้ำมันนะครับที่ปรับตัวลดลงเมื่อวานนี้นะครับก็มาจากสำนักงานสารสนเทศด้านพลังงานสหรัฐนะครับระบุว่าสต็อกน้ำมันดิบประจำสัปดาห์ของสหรัฐพุ่งขึ้นติดต่อกันเป็นสัปดาห์ที่ 4 แล้วนะครับซึ่งข้อมูลดังกล่าวก็กดดันให้มีแรงขายออกมาในตลาดน้ำมันครับส่วนตลาดหุ้นไทยนะครับได้รับเกียรติจากคุณอภิสิทธิ์ลิมธำรงกุลนะครับรองผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินนะครับบอกว่าตลาดช่วงนี้ยังไม่มีปัจจัยบวกที่ชัดเจนเข้ามาสนับสนุนนะครับแม้ว่าเมื่อวานนี้จะมีหลายปัจจัยช่วยหนุนให้ตลาดปรับตัวในแดนบวกได้นะครับวันนี้ที่ต้องติดตามนะครับก็คือหนี้ยุโรปนะครับที่ยังคงกดดันบรรยากาศการลงทุนในตลาดทุนยุโรปและสหรัฐรวมถึงผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนในสหรัฐที่ออกมาไม่ค่อยดีก็ยังเป็นปัจจัยกดดันน่าจะส่งผลลบมาถึงตลาดหุ้นไทยในวันนี้ด้วยนะครับกลยุทธ์การลงทุนนะครับบอกว่าให้ชะลอการลงทุนนะครับหรือว่า Wait and See ไปก่อนนะครับประเมินแนวรับ 1,160 จุด ส่วนแนวต้านให้ไว้ที่ 1,170 จุดครับและนี่คือทั้งหมดของจับกระแสหุ้นในวันนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ